ยาฮู มาแล้ว3 บาทท่านผู้ชม combo ที่2มาอีก6 บาทครับจังหวะนี้สวยมาอีก18 บาทครับผมโอ้โห พลาดแค่1 combo เท่านั้นนะฮะ ไปกันเรื่อยๆครับผมวันนี้ทุนแค่200ไปได้ไกลหรือเปล่านะครับ มาดิเพื่อน มันยังไงกันวะโอ้โหรอบนี้5 แถวเต็มสุดยอด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านเลยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกมโรม่านะท่านผู้ชมมีทุนมาแค่200 บาทมาดูกันว่าวันนี้จะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับผม แต่ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะฮะ มาเดี๋ยวผมขอปรับ bet ก่อนละกัน มาเล่นสัก bet 3 บาทก็พอนะทุนน้อยนะครับผม มาดูกันว่าผมเล่นทุนน้อยเนี่ยมันจะแตกหรือเปล่านะ โอ้โหไม่ต่อว่ะทุกคนบวกมาแค่3 บาทเย็ดแค่ มาเพื่อน จุกรูมาสวย1 บาทมาแล้วทุกคน ยังไง แม่งช้าว่ะ ไป โอ้โห หมุนโคตรนานเลยทุกคนมา หมุนนานแต่มันได้ก็ยังดีนะทุกคนมาคอมโบที่2มาแล้วทุกคนโอ้โหโล่แถวหนึ่ง ปรับเบ็ดเป็น6 บาทแล้วนะครับตอนนี้ โอเคยังไงท่านผู้ชม มา ไปครับผมสวยมาอีก4 บาทครับผมปาดไปดิ สวยคอมโบที่2คอมโบที่3โอ้โห อีกแค่1 combo เข้า free spin นะฮะ มา ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะฮะ มา ยาฮู มาแล้ว3 บาทท่านผู้ชม คอมโบที่2มาอีก6 บาทครับจังหวะนี้สวยมาอีก18 บาทครับผมโอ้โห พลาดแค่1 combo เท่านั้นนะฮะ ไปกันเรื่อยๆครับผมวันนี้ทุนแค่200ไปได้ไกลหรือเปล่านะครับ มาดิเพื่อน มันยังไงกันวะโอ้โหรอบนี้5 แถวเต็มสุดยอด18 บาทครับท่านผู้ชม มาขอบวกเพิ่มเบ็ดก่อนแล้วกันสักเบ็ด15ค่อยๆเพิ่มไปแล้วกันทุกคน อู้ดอกนี้30โคตรสวย เย็ดเค มายังไงเพื่อน สวยมี15ท่านผู้ชม คอมโบที่2ผ่านไปครับผมได้แค่20 บาทนะไม่เป็นไรทุกคน โอ้โห5แถวอีกแล้วท่านผู้ชม75 บาทครับผม ยาวไป ยาวไปฮะ มาอีกดิสวยอีก5 บาทครับผม แค่2คอมโบอะจบกันไปนะฮะตอนนี้กำไรอยู่ที่52 บาทนะก็เรื่อยๆนะทุกคน ไหวชิวอยู่แล้วนะฮะวันนี้โอ้โหโบนัสเกมมาครับจังหวะนี้ มา มันจะเป็นจังได <coughs> ก็ไม่ได้แอคอยู่แล้วนะฮะ มา ดูกันว่าจะได้ดาบหรือเปล่านะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยว ขอเรียกก่อนแล้วกันไปฝั่งขวาแล้วกันทุกคน ปึ๊บโอ้โหได้โล่ว่ะมา45 บาทว่ะทุกคน ยังไงรอบนี้ ได้แค่3รอบนะท่านผู้ชม เอามาดิมึงโอ้โหหลบเก่งนักแน่ หลบเก่งนักแน่เพื่อน รอบนี้ขอเป็นฝั่งเดิมแล้วกันฟันไปมันหลบอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห มึงหลบเก่งนักแน่ มายังไง ฟันไปดิมึงโดนรอบนี้บิ๊กวินไปครับ150สวยๆไปเลยท่านผู้ชม รอบนี้ขอเป็น ตรงกลางแล้วกันมาดีดาบคู่ฟันไป หลบเฉยท่านผู้ชม โอ้โห ซ้าย โอ้โหได้โล่ว่ะท่านผู้ชม บวกมาอีกโอ้โห ได้กำไรหรือเปล่าวะเนี่ยกู ตรงกลางเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมฟันไปหลบอีกแล้วเพื่อน โอ้โหสภาพ โอ้โห280มา หมดเป็นที่เรียบร้อยฮะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะ285 บาทนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะฮะตอนนี้กำไรมาแล้ว200กว่าบาทเลยนะท่านผู้ชม เอ้ยโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับกำไร200ก็พอนะวันนี้เท่าตัวเลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ขอฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I'd love to.